คุณผู้ชมคะชัยชนะของทีมชาติอาร์เจนตินาจากการแข่งขัน World Cup 2022 ก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่สำหรับอาร์เจนตินาในการคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ 36 ปี และอีกด้านหนึ่งก็สร้างสถิติใหม่ในโลกโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ ด้วยภาพนี้ล่ะค่ะ ภาพทาง IG ของ ลีโอเนล เมสซี่นะคะซึ่งเป็นภาพที่กำลังยิ้มกว้างทั่วใบหน้าพร้อมกับโชว์ถ้วยรางวัล World Cup ที่เขาถือโชว์ แววตาที่แสดงออกมาแสดงถึงความดีใจอย่างที่สุด และแสดงว่าได้ประสบความสำเร็จทำความฝันให้เป็นความจริงที่คว้าแชมป์มาได้ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่เมสซี่เลือกเองนะคะ ลง Instagram หรือ IG เพื่อฉลองชัยชนะที่ทีมฟ้าขาวเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้ดูจำนวนกดไลค์ล่าสุดนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็คือกว่า 71 ล้านไลค์ และทาง IG ระบุว่าเป็นภาพที่มีคนกดไลค์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ IG แล้วค่ะ